ต่อสู้กับโรค PTSD อาการเป็นหนักมากๆถึงขั้นไม่อยากออกไปจากในห้องเลยข้ามถนนก็ไม่ได้คิดจะฆ่าตัวตาย One Touch from God พระเจ้ารักษาล้างทุกอย่างออกไปหมดเลย สวัสดีค่ะชื่อแจมมี่นะคะอยู่ประเทศอังกฤษวันนี้จะมาเป็นคำพยานถวายเกียรติแด่พระเจ้า ที่พระเจ้ารักษาก่อนหน้านี้นะคะไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็มีลูกด้วย นะคะทำให้เกิดอาการซึมเศร้าหลังคลอด คิดถึงบ้าน นะคะก็ แต่ว่าด้วยที่สามีไม่เข้าใจ นะคะทำให้อาการหนักขึ้นเรื่อยๆถึงขั้นต้อง คิดจะฆ่าตัวตาย ได้มีโอกาสไปปรึกษา คุณหมอแต่ว่า เรื่องนี้คุณแม่ไม่รู้ครอบครัวไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้บอกใครเราก็คิดว่าเราแค่อารมณ์หงุดหงิดแค่ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นหนักถึงขั้นที่จะต้องได้รับการปรึกษา กับแพทย์ก็ได้มีโอกาสไป หาคุณหมอมา ทีนี้เนี่ย หลังจากที่สามีรู้ อดีตสามีรู้นะคะเขาก็เริ่มเข้าใจเรามากขึ้น เหมือนอาการจะดีขึ้นนะคะแต่ต่อมาก็ที่บ้านล้มละลาย ไม่มีบ้านคือเราสูญเสียทุกอย่างเลยนะคะ แล้ว ตัวหนูเองก็ต้อง ทำงานแล้วมันเหมือนกับ เขามาซ้ำเติมในจุดที่เราเป็นอยู่แล้ว นะคะตอนนั้นเนี่ยพี่สาวรับเชื่อแล้วนะคะแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยทางเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะเหมือนกันก็ไม่เชื่อในเรื่องนี้อีกเลย นะคะเสร็จแล้วหลังจากที่ล้มละลายแล้ว1ปียังไม่ถึงปีอะค่ะล้มละลายช่วงประมาณปี 2018 นะคะก็ ปลายปี 2018 ที่บ้านเกิดไฟไหม้ นะคะก็ มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ก็เหมือนกับที่ทำให้ อาการทรุดหนักมากๆก็คือเพราะว่าเรามีลูกด้วย นะคะ ที่เรา โทษตัวเองมาตลอดว่า เราเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกเกือบตายและ ตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปีที่แล้ว ต้องต่อสู้กับ โรค PTSD ก็เยียวยารักษามาตลอดแต่ก็ไม่หาย อาการเป็นหนักมากๆถึงขั้น ไม่อยากออกไป จากในห้องเลย ข้ามถนนก็ไม่ได้เพราะว่ากลัวทำอะไรไม่ได้เลย เป็นหนักมากๆแต่ ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าได้ให้คุณแม่มาอยู่ ก่อนที่จะรับเชื่อนะคะพอคุณแม่มาอยู่ด้วย มันทำให้เรามีความหวัง ว่า เราสามารถที่จะหายได้ แต่คุณแม่ก็อยู่ด้วยได้ไม่นานอยู่แค่ช่วงเวลา1 เดือนหลังจากนั้นนะคะ เราก็ดีขึ้นระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ หายขาดจนกระทั่งปีที่แล้ว ที่คุณแม่กลับไปอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนั้นได้มีโอกาส เจออาจารย์หมออาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อยอาจารย์ดา รวมถึงอาจารย์เกตด้วยนะคะ ในวันแรกที่มี service อาจารย์หมอได้ วางมือเราไม่เข้าใจว่าคืออะไร แต่เรารู้สึกว่า เรามีสันติสุขหลังจากนั้นเรารับบัพติศมาตอนบ่ายแล้วก็ เราก็รู้สึกมีสันติสุขและพอตอนเย็นเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะแต่ว่าคุณแม่บอกว่าไปขับผีอะไรเนาะขับผี ก็เลยอาจารย์คมเอกก็ขับผีที่ร้านอาหารให้เลยเราก็รู้สึกดีขึ้น เหมือนแบบ เหมือนรู้สึกค่อยๆทีละนิดนะคะ แล้วพอวันที่สองหลังจากที่เรารับเชื่อเรารับบัพติศมานะคะ ถึงตอนนี้แหละขั้นตอนของการขับผี ที่พออาจารย์หมอวางมือมันแตกต่างกันกับครั้งแรกมากเลยค่ะ มันเหมือนพระเจ้ารักษาล้างทุกอย่างออกไปหมดเลย ลืมไปหมดแล้วอะค่ะ ว่า ความเจ็บปวดสิ่งต่างๆที่เคยมีเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือ จากคนที่ ไม่เชื่อพระเจ้าตามรับใช้อาจารย์หมอเขาเรียกว่าอะไรนะ One touch from God คือตอนนี้ หายเป็นปกติ กล้าที่จะพูดกับคนกล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง ถ้าพี่น้องได้เจอหนูเมื่อก่อนที่ยังไม่เจอพระเจ้าพี่น้องจะนึกภาพไม่ออกเลยค่ะว่า คนคนนี้เคยเป็นแบบนั้นได้ยังไงก็ขอบคุณพระเจ้า ที่รักษาโรค ให้หายขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะถวายเกียรติแด่พระเจ้า